ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณได้ไปเจอความลับสุดสะพรึงของคนที่คุณรัก คุณจะทำยังไง Vester Studio ขอเสนอ Mercy 2014 มนต์ปลุกผี ในเรื่องนี้จะเล่าถึงเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ย้อนกลับไปในปี 1967 รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย หญิงสาวผู้นี้มีชื่อว่าเมอร์ซี่ เธอนั้นกำลังอุ้มลูกสุดน่ารักของเธอ แต่แล้วอยู่ๆสามีของเธอโผล่เข้ามาพร้อมกับขวาน แต่ดูเหมือนว่าสามีของเธอที่ชื่อว่าแฟรงค์ไม่ได้จะเข้ามาทำร้ายเมอร์ซี่แต่อย่างใด แต่เขานั้นกลับเอาขวานเจาะกลางกะโหลกของตัวเองแทน และสามีของเมอร์ซี่ก็ได้ตายต่อหน้าต่อตาของเธอ จากหญิงแม่ม่ายผัวตายลูกแฝดสามมาในตอนนี้เมอร์ซี่ก็ได้กลายเป็นยายคน โดยที่หลานที่เธอสนิทที่สุดมีชื่อว่าจอร์จี้ ดูเหมือนว่าทางด้านของจอร์จี้เองเขารู้สึกสนิทกับยายมากที่สุดเช่นกัน เพราะว่ายายนั้นเข้าใจเขาทุกอย่าง อย่างตอนที่เขานั้นโดนเพื่อนแกล้ง ทั้งโดนโยนไวโอลิน โดนผลัก โดนต่อย เมื่อเขากลับมาบอกยาย แต่ยายมีวิธีการสอนให้เขากล้า โดยที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือ ยายของจอร์จี้ก็ได้ลากจอร์จี้ไปยังสุสาน โดยที่ตรงนั้นมีงูอยู่ด้วย และยายของเขาก็ได้บอกว่าห้ามขยับ ถ้าขยับขึ้นมามันจะฉกเรา และสิ่งที่จอร์จี้ต้องทำในตอนนี้ก็คือ ต่อสู้กับความกลัว ให้กล้าและเข้มแข็งเข้าไว้ จากนั้นเธอก็ได้ส่งไวโอลินไปให้จอร์จี้ และบอกว่าให้จอร์จี้นั้นจ้องตามันไว้และสีไวโอลิน ทีแรกจอร์จี้นั้นก็ไม่เห็นด้วย แต่เมื่อเขาลงมือสีไวโอลินและจ้องตาของงู ปรากฏว่างูตัวนั้นก็ได้เลื้อยหายไป และบทเรียนนี้เมอร์ซี่ก็ได้สรุปบทเรียนให้หลานได้ฟังว่า ถ้าหากว่าจอร์จี้นั้นต่อสู้กับสัตว์ร้ายได้ จอร์จี้ก็สามารถสู้กับคนที่รังแกเราได้เช่นกัน คำสอนนั้นเป็นผลมากเลยทีเดียว เนื่องจากจอร์จี้ได้ไปเอาคืนคนที่รังแกเขาอย่างกล้าหาญคนเดียว เย็นวันนั้นนั่นเอง เมอร์ซี่ก็มีอาการชักดิ้นชักงอดิ้นทุรนทุราย แต่อาการของเมอร์ซี่นั้นก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอนั้นได้อาละวาดยกใหญ่ และก็ได้เอาอะไรสักอย่างกรีดแขนของบัดดี้พี่ชายของจอร์จี้ ด้วยความเป็นห่วงยายของตัวเอง จอร์จี้ก็ได้เดินเข้าไปดู แต่ปรากฏว่ายายของเธอนั้นก็ได้ขว้างปาอะไรสักอย่าง แต่โชคดีที่จอร์จี้นั้นหลบได้ทัน แต่มันก็ไม่จบเพียงแค่นั้น เมอร์ซี่นั้นเธอได้คว้ากรรไกรเข้ามาหาจอร์จี้ จอร์จี้นั้นก็ได้เรียกสติยายของตัวเองบอกว่าเขานั้นคือจอร์จี้เอง เมื่อยายของเขาได้สติขึ้นมา เธอก็ได้ปล่อยกรรไกรลงบนพื้น และตกใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป จอร์จี้นั้นพยายามปลอบใจยายของตัวเองบอกว่าหมอกำลังจะมา ยายของเขานั้นก็ร่ำไห้คร่ำครวญว่า เธอนั้นพยายามจะรักษาตัวเอง แต่มันก็ไม่เป็นผล ยายก็แค่อยากมีลูกเท่านั้นเอง และยายของเขาก็ได้เผลอพูดว่า เขากำลังมา และจอร์จี้ต้องไปให้ไกลจากบ้านหลังนี้ แต่ไม่ทันที่จอร์จี้นั้นจะได้ถามอะไรเพิ่มเติม เพราะทันใดนั้นแม่ของจอร์จี้ก็ได้เข้ามาลากตัวจอร์จี้ไปให้พ้นจากตัวยาย พร้อมกับทีมกู้ภัยที่มาถึง หลังจาก1 ปีผ่านไป ด้วยความที่เมอร์ซี่นั้นเส้นเลือดในสมองแตกแต่ยังไม่ตาย อาการนั้นแย่เอามากๆ แม่ของจอร์จี้บอกลูกๆของเธอว่าต้องไปรับยายที่บ้านพักคนชราเพื่อเอามาดูแลที่บ้านของยาย ในระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา จอร์จี้นั้นได้มีเพื่อนคนหนึ่งที่สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง แต่คนอื่นๆนั้นไม่สามารถเห็นเพื่อนของเขาได้ จอร์จี้คิดว่านี่สินะ เพื่อนในจินตนาการอย่างที่เขาว่ากัน ทางด้านของบัดดี้พี่ชายของจอร์จี้ เขารู้สึกไม่พอใจและอึดอัดอยู่เล็กน้อยที่ต้องมารับยาย และรับช่วงต่อดูแลจากบ้านพักคนชรา ทั้งๆที่ลุงแลนั้นก็อยู่ใกล้กว่า แถมป้าจินนี่ก็มี แต่ก็ต้องให้ป้าจินนี่นั้นออกมาจากโรงพยาบาลบ้าก่อนอยู่ดี เมื่อจอร์จี้ได้ฟังพี่ชายพูดมาสักขนาดนั้น เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ชายของเขาถึงคิดได้ขนาดนี้ เพราะเนี่ยอาจจะเป็นการดูแลยายครั้งสุดท้ายก็เป็นได้ แต่ใครจะไปรู้จริงๆแล้ว บัดดี้เขามีปมฝังใจที่ถูกยายเอากรรไกรกรีดแขนตัวเองเมื่อปีก่อน แต่ในตอนที่กำลังเก็บกวาดบ้านยายก่อนเอาตัวยายกลับมานั้น จอร์จี้และบัดดี้ก็ได้เจอกับลุงจินแฟนเก่าของแม่ รีเบคก้าหรือแม่ของจอร์จี้และบัดดี้นั้นก็ได้หยอกล้อกันเมื่อเจอกับลุงจิน และรู้ไว้เลยว่าลุงจินคนนี้ใจดีกับพวกเด็กๆมาก เขานั้นก็ได้มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากเด็กๆเหมือนเคย จนเด็กๆทั้งสองนั้นแอบคิดเชียร์เล็กๆว่าแม่ของพวกเขาน่าจะแต่งงานกับลุงจินมากกว่า เพราะเวลาที่รีเบคก้าคุยกับลุงจินนั้น เธอดูเหมือนสาวอายุ 14 ครั้ง แต่มันก็ติดตรงที่ว่าลุงจินนั้นมีภรรยาอยู่แล้ว ในตอนที่รับตัวเมอร์ซี่กลับมานั้น สภาพของเธอเหมือนศพเดินได้เลยทีเดียว ทางด้านของรีเบคก้านั้น เธออุตส่าห์จ่ายเงินหลายดอลเพื่อให้แม่ของเธอได้อยู่ห้องสบายๆคนเดียว แต่ลุงเลนนี่ก็ได้เอาเงินไปผ่านเกือบหมดทำให้เมอร์ซี่ต้องอยู่กับ roommate 6 คนในห้องเลยทีเดียว และ roommate ของเมอร์ซี่ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขานั้นต่างก็กลัวที่จะเข้าใกล้เมอร์ซี่ เมื่อบุรุษพยาบาลได้แจกแจงอธิบายว่าต้องให้ยาอะไรบ้างแก่เมอร์ซี่ ถึงแม้รีเบคก้าจะเพิ่มค่าจ้าง2 เท่าให้อยู่ช่วยดูแลเมอร์ซี่ก่อน แต่บุรุษพยาบาลคนนั้นก็ไม่รับข้อเสนอที่จะอยู่ต่อเลย และการดูแลยายก็เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ เพราะเธอนั้นเริ่มดิ้นและก็เริ่มคลั่ง จนต้องฉีดยาเพื่อให้สงบลง การที่ต้องมานั่งดูแลคนป่วยนั้น ทุกคนก็ต้องผลัดกันเข้าเวรเฝ้ายายที่ป่วย ทางด้านของจอร์จี้ก็เจอดีเข้า ด้วยความที่บัดดี้นั้นเข้ามาในห้อง จอร์จี้ถามว่าเห็นอะไรไหม แต่บัดดี้นั้นก็ไม่เห็นอะไรเลย รุ่งเช้า จอร์จี้ได้รับจดหมายของป้าจินนี่ที่อยู่โรงพยาบาลบ้าในทำนองที่ว่าฮาสเธอร์ได้ตัวหล่อนแล้ว จอร์จี้หนีไป ทางด้านของรีเบคก้าเมื่อได้อ่านจดหมายแล้ว เธอมั่นใจว่านี่เป็นฝีมือของป้าจินนี่แน่นอน ถึงแม้ว่ารีเบคก้านั้นจะจำลายมือของน้องสาวตัวเองได้ แต่เมื่อโทรเข้าไปเช็คที่โรงพยาบาล ทางนั้นก็ได้บอกว่าป้าจินนี่นั้นถูกแยกตัวคนเดียวเป็นเดือนแล้ว ไม่มีทางที่จะส่งจดหมายมาได้แน่นอน แต่พอจอร์จี้ได้ถามว่าอาสเธอร์นั้นเป็นใคร ยายของเขาที่ฟังอยู่ก็งับช้อนไม่ยอมปล่อยอยู่อย่างนั้น จนทำให้รีเบคก้านั้นก็ได้กำชับลูกว่าห้ามพูดถึงชื่อนี้ และช้อนนั้นก็ได้อยู่คาปากของเมอร์ซี่จนถึงวันงานจัดงานต้อนรับกลับบ้านของเธอ ทุกคนรวมถึงเพื่อนๆของเมอร์ซี่ก็ได้เข้ามาในงาน แต่มีอยู่คนหนึ่งที่เป็นบาทหลวงเพื่อนเก่าของเมอร์ซี่ บาทหลวงคนนั้นเดินเข้ามาไม่ถึงงานด้วยซ้ำ อาการของเมอร์ซี่ที่นิ่งๆไม่มีชีวิตชีวา ก็กลับมีอาการเกรี้ยวกราดจนบาทหลวงคนนั้นต้องกลับไป เหตุการณ์นั้นก็อยู่ในสายตาของจอร์จี้มาโดยตลอด จากนั้นจอร์จี้ก็ได้เข้าไปทักทายลุงจินและป้าชาลอตภรรยาของเขา ทุกคนนั้นกำลังดูภาพถ่ายและภาพวาดของลุงจินและภรรยา มีรูปหนึ่งที่สะดุดตาของทุกคน นั่นก็คือภาพวาดหมาป่าแห่งความตาย มันเป็นตำนานเก่าๆของคนบนภูเขา ว่ากันว่ามันเดินอยู่ตรงเขตแดนระหว่างชีวิตชาตินี้กับชาติหน้า เพื่อไล่ล่าวิญญาณหลงทาง และในตอนที่ชาลอตนั้นกำลังเล่าเพลิน รีเบคก้าคิดว่ามันน่ากลัวไป จึงสั่งให้จอร์จี้เข้าไปเอาน้ำมะนาวที่ห้องใต้ดิน แต่พอจอร์จี้ได้เข้าไปในห้องใต้ดิน เขาก็เจอขวานเล่มหนึ่ง แต่ก่อนที่เขานั้นจะหยิบไป อยู่ๆลุงแลนก็ปรากฏตัวพร้อมกับจดหมายของป้าจินนี่ เขาก็ได้ถามจอร์จี้ว่าได้เอาจดหมายนี้ให้ยายดูหรือเปล่า จอร์จี้นั้นก็ตอบตามตรงว่าไม่ แต่ก็ไม่วาย ลุงแลนนี่ขี้เหล้าของเขาก็ลากตัวเขาออกไป จริงๆ แล้วลุงแลนนี่นั้นเขาก็แค่อยากจะคุยอะไรบางอย่างกับจอร์จี้ก็เท่านั้นเอง จอร์จี้นั้นเปรียบเสมือนลูกของเขา ถึงแม้ผู้คนนั้นอาจจะคิดว่าเขานั้นไม่ได้เรื่อง แต่สิ่งที่เขานั้นกำลังจะเล่าต่อจากนี้ เขาก็แค่อยากให้จอร์จี้ฟังเขาก็พอ หลายสิ่งหลายอย่างที่รีเบคก้าแม่ของจอนนี่นั้นเล่าถึงคุณยายเป็นสิ่งที่ดี แต่แม่ของจอร์จี้จะไปรู้อะไร ก็ในเมื่อตอนนั้นแม่ของจอร์จี้ได้หนีเข้ากองทัพตอนที่อายุ 18 ปีทำให้แม่ของจอร์จี้นั้นไม่รู้ว่ายายนั้นร้ายกาจเพียงใด จริงๆ แล้วยายนั้นมีมนต์ดำ ในตอนที่ลุงแลนนี่เด็กๆ บางทียายก็จะอ่อนโยน แต่บางทียายก็จะร้ายกาจมากๆ ในตอนที่แม่จอร์จี้หนีไป เหลือแค่ลุงเดนนี่กับป้าจินนี่ ในตอนนั้นยายก็ได้ประกาศกร้าวว่า ต่อจากนี้ไม่มีลูกคนไหนหนีจากเธอไปได้อีก และก็มาถึงตอนที่ป้าจินนี่นั้นอยากจะมีครอบครัวบ้าง แต่ยายนั้นก็ไม่ยอม ในที่สุดป้าจินนี่นั้นก็ตัดสินใจที่จะย้ายออก เพื่อเธอและผู้ชายที่เธอรักจะได้แต่งงานกันให้ได้ ทางด้านของยายพอขัดขืนป้าจินนี่ไม่ได้ ยายก็เลยอวยพรว่า ขอให้มีความสุขกับการไปฮันนีมูน แรกๆ ลุงเลนนี่นั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งป้าจินนี่และสามีของเธอออกไปตั้งค่ายใกล้แม่น้ำฮอลลี่ ทั้งสองนั้นจะไปแค่2 วัน แต่1 อาทิตย์ต่อมา พวกกู้ภัยก็เจอพวกเขา แต่ในเอกสารบอกว่า มีหมีทำร้ายพวกเขา ชิ้นส่วนต่างๆของสามีป้าจินนี่สามารถใส่กล่องรองเท้าได้ทั้งหมด ในตอนที่พวกกู้ภัยนั้นเจอตัวป้าจินนี่ ป้าจินนี่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ เหตุการณ์นั้นทำให้ป้าจินนี่นั้นกลายเป็นบ้า ทางด้านของลุงเลนนี่นั้น เขาไม่เชื่อเป็นฝีมือหมีแน่นอน จากนั้นในตลอดหลายวันที่จอร์จี้นั้นได้ใช้ชีวิตกับยาย ยายนั้นไม่ยอมกินอาหารเลย จอร์จี้นั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เขาก็ได้พูดคำว่าฮาสเทอร์นั่นทำให้ยายนั้นเชื่อฟังเขา จากนั้นยายของเขาก็เริ่มสื่อสารกับจอร์จี้ว่าเธอนั้นไม่ต้องการยา เมอร์ซี่เริ่มทำร้ายตัวเองจนจอร์จี้ยอมเทยาทิ้งทั้งหมด และใส่น้ำเกลือไว้แทน แต่จอร์จี้นั้นก็ไม่ได้เททิ้งไว้ทั้งหมดเลยทีเดียว เขาก็ได้เก็บไว้ขวดหนึ่ง และภาพก็ตัดไปที่รีเบคก้านั้นต้องการพาลูกๆไปซื้อของข้างนอก ซึ่งต้องให้ลุงแลนนี่นั้นเข้ามาเฝ้าแทน ลุงแลนนี่ก็ได้ฉีดยาเข้าไป แต่หารู้ไหมว่านั่นมันก็แค่น้ำเกลือ โดยที่ตอนนี้นั้น คุณยายก็ได้ส่งซิกกับจอร์จี้ว่าเธอนั้นโอเค ในตอนที่จะไปซื้อของนั้น จอร์จี้จึงได้ขออนุญาตแม่ของเขาว่าจะไปดูหนังสือที่ร้าน จริงๆแล้ว เขาก็ได้ไปหาบาทหลวงเพื่อนของยายนั่นเอง ทางด้านบาทหลวงนั้นก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้จอร์จี้ได้ฟัง ทั้งยายเมอร์ซี่และคุณตาแฟรงค์ต่างก็เป็นเพื่อนสนิทของบาทหลวง ซึ่งโบสถ์แห่งนี้ตากับยายของจอร์จี้ก็ช่วยบาทหลวงสร้างขึ้นมาเมอร์ซี่นั้นเธอเป็นผู้หญิงคริสเตียนที่เคร่งที่สุดเท่าที่บาทหลวงเคยเจอ เมอร์ซี่นั้นเธออยากมีลูกมากกว่าสิ่งใด แต่พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ประทานให้เธอสักคน พอเธอได้ท้อง เธอก็แท้งเรื่อยๆ และแน่นอนว่าเมอร์ซี่นั้น เธอก็จะไม่มีวันได้เป็นแม่ ดังนั้นเมอร์ซี่ตัดสินใจหันไปหาทางอื่น ว่ากันว่าถ้าพระเจ้านั้นไม่ช่วย อะไรบางอย่างบนภูเขาแห่งนั้นจะเปิดแขนอ้ารับเมอร์ซี่ หลังจากที่เมอร์ซี่นั้นขึ้นไปบนภูเขาแห่งนั้น ในตอนที่เธอกลับลงมา อะไรๆมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน เมอร์ซี่ก็ได้ท้องลูกแฝดสามด้วยความที่เมอร์ซี่นั้นได้สิ่งที่เธอสมหวังปรารถนา แต่เธอก็ต้องแลกด้วยการที่แฟรงค์ผัวของเธอนั้นต้องตาย แต่ใช่ว่าเมอร์ซี่นั้นจะโศกเศร้าไปเลยทีเดียว หลังจากที่แฟรงค์นั้นตาย เมอร์ซี่ก็ได้เจอทองในที่ดินของเธอ และในปีต่อมา ทุกๆที่นั้นล้วนแต่แห้งแล้ง แต่ที่ดินในไร่ของเมอร์ซี่กลับอุดมสมบูรณ์ และเป็นที่ที่เดียวที่ไปรอด และไม่ว่าสิ่งรอบๆตัวจะเลวร้ายสักขนาดไหน แต่ยายของจอร์จี้นั้นก็ได้ดีเสมอ ได้ดีจนน่ากลัว เมอร์ซี่นั้นร้ายขึ้น ดุขึ้น เหมือนกับว่าเมอร์ซี่นั้น เธอได้แลกสิ่งดีๆในตัว เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เธอต้องการ และเมื่อทั้งสามคนกลับมาจากซื้อของ เมื่อกลับมาถึงบ้าน กลับพบว่าลุงเลนนี่นั้นเขาก็ได้ตายไปแล้ว และภาพก็ตัดมาที่จอร์จี้นั้นได้มาปรับทุกข์เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนในจินตนาการให้ฟังว่า ที่ลุงแลนนี่ตายไปเพราะว่าหลอดเลือดโป่งพอง จอร์จี้คิดว่าลุงแลนนี่นั้นเกลียดยายเลยคิดจะฆ่ายาย แต่เด็กสาวไม่อยากให้จอร์จี้คิดแบบนั้น จอร์จี้ก็เลยบอกไปว่า เธอจะไปรู้อะไร เธอก็เป็นแค่เพื่อนในจินตนาการ แต่ในที่สุดเด็กคนนั้นก็ได้พูดว่าแน่ใจหรอว่าเธออยู่ในแค่จินตนาการ รุ่งเช้าในขณะที่สองพี่น้องนั้นกำลังทำความสะอาดรอยเลือดของลุงแลนนี่ แต่แล้วทั้งสองนั้นก็ได้ไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนั้นซุกซ่อนอยู่ใต้พรมในพื้นไม้ ทั้งสองนั้นจึงได้ตัดสินใจเปิดดูปรากฏว่าในหน้าหนังสือนั้นกลับไม่มีข้อความอะไรเลย นั่นทำให้ทั้งสองจึงได้ไปหาลุงจิน แต่ลุงจินนั้นไม่อยู่ นั่นทำให้ทั้งสองถือวิสาสะค้นหาเรื่องราวเพิ่มเติม เพราะลุงจินกับภรรยานั้นชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว จนในที่สุดทั้งสองก็ได้เจอกับหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนั้นก็ได้อธิบายว่า มีหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือคร่ำครวญ ระหว่างการล่าแม่มดในยุคกลาง ใครที่เกี่ยวข้องกับตำราเวทมนต์ก็เสี่ยงจะโดนจับเผา ตำนานเล่าว่าพวกที่สื่อสารกับคนตาย ได้สร้างหนังสือพิเศษที่ช่วยให้หลีกเลี่ยงการหาเจอขึ้นมา ในขณะที่หน้าเขียนนั้นดูแล้วเหมือนว่างเปล่า จริงๆแล้วเนื้อความนั้นเขียนด้วยหมึกล่องหน เมื่อโดนเกลือในน้ำตามนุษย์ ตัวหนังสือก็จะปรากฏออกมา มันก็เลยเรียกว่าหนังสือคร่ำครวญ เมื่อเรานั้นได้อธิษฐานสิ่งหนึ่งที่ปรารถนา แล้วให้น้ำตาของเรานั้นหยดลงบนในแผ่นกระดาษ แล้วตัวหนังสือก็จะปรากฏขึ้น หลังจากที่ทั้งสองนั้นได้ศึกษาหาข้อมูล ทางด้านของจอร์จี้ เขาก็ได้อธิษฐานให้น้ำตาหยด เพื่อที่ว่าจะได้รักษาให้ยายของเขานั้นหายเป็นปกติ แต่แล้วนานั้นกลับปรากฏขึ้นมาด้วยภาพที่น่ากลัว แต่ไม่ทันที่จอร์จี้นั้นจะได้ดู บัดดี้ที่เห็นภาพน่ากลัวนั้น เขาก็ได้เอาหนังสือนั้นไปทำลายทันที แต่เมื่อทำลายเสร็จแล้ว ทันใดนั้น อะไรสักอย่างก็กระเด็นไปเสียบที่ท้องของบัดดี้อย่างจัง จากนั้นรีเบคก้าก็ได้พาบัดดี้ไปที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โดยที่ปล่อยให้จอร์จี้นั้นอยู่กับยายเพียงลำพัง ทางด้านของจอร์จี้ เขาก็พยายามโทรไปหาลุงจินหลายครั้ง แต่ลุงจินนั้นก็ไม่รับสาย ตะวันเริ่มลับขอบฟ้า ลุงจินนั้นไม่ได้โทรกลับมาหาเขาสักที เป็นปกติของคนเราเมื่ออยู่กับคนแก่ เรามักจะสังเกตว่าหายใจหรือเปล่า ทางด้านของจอร์จี้ก็เหมือนกัน เขาได้เห็นว่าคุณยายนั้นไม่หายใจ เพราะหน้าท้องนั้นไม่ได้ขยับเลย แต่เมื่อเขานั้นเดินเข้าไปใกล้เพื่อเอามือของเขาไปแตะ แต่อยู่ๆคุณยายของเขาก็สะดุ้งขึ้นมา และนั่นก็ทำให้รู้ว่าคุณยายของเขานั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่รอมาเนิ่นนาน แต่อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น จอร์จี้นั้นก็คิดว่าเป็นลุงจิน แต่เมื่อเขาเปิดประตู จอร์จี้กลับไม่เจอใครเลยอยู่ตรงหน้า และดูเหมือนว่าคงจะมีใครบางคนมาวางไว้ให้ เมื่อจอร์จี้นั้นเปิดดูปรากฏว่ามันเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าเวอร์บีนาด้วยความสงสัยใคร่รู้จอร์จี้นั้นก็ได้ search ทันทีว่าต้นเวอร์บีนานั้นมันคืออะไรกันแน่แต่เมื่อ search ดูแล้วปรากฏว่ามันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ใช้ห้ามเลือดที่แผลของพระเยซูหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือหายนะของปีศาจจากนั้นจอร์จี้ก็ได้ search ต่อว่าฮัสเทอร์ปรากฏว่าฮัสเทอร์นั้นเป็นปีศาจชนิดหนึ่งแต่ทันใดนั้นยายของเขานั้นพูดอะไรบางอย่างฟังไม่ได้ศัพท์จอร์จี้นั้นก็เดินเข้าไปดูปรากฏว่ายายของเขานั้นจ้องมองไปที่หน้าต่างและบอกว่าหมาป่าแห่งความตายมันอยู่นี่จากนั้นร่างกายของยายก็คลุ้มคลั่งจนทำให้จอร์จี้กระเด็นไปนั่นทำให้จอร์จี้นั้นตัดสินใจเอายาตัวจริงๆมาฉีดจนยายของเธอนั้นสงบแต่อยู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นปรากฏว่ามันก็คือป้าจินนี่ทางด้านป้าจินนี่นั้นก็ได้บอกว่าวิญญาณของยายบอกป้าว่าให้จอร์จี้นั้นออกมาจากที่ตรงนั้นเธอกำลังจะหนีไปเจอและป้าจินนี่ก็ได้สั่งเสียว่าอย่าลืมทำเครื่องหมายไม้กางเขนด้วยก่อนทรายจะถูกวางไป แต่เมื่อจอร์จี้นั้นกลับไปดูยายของเขาปรากฏว่ายายของเขานั้นเสียชีวิตลงแล้วจอร์จี้นั้นเสียใจอย่างมากเขานั้นไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดี แต่เมื่อจอร์จี้นั้นได้โทรไปหาเบอร์ฉุกเฉินปรากฏว่าไฟในบ้านดับไปทำให้ไม่สามารถโทรออกไปได้จอร์จี้นั้นก็ได้ตัดสินใจออกไปหาความช่วยเหลือจากข้างนอกบ้านแต่ประตูทุกบานกลับล็อกทำให้เขาไม่สามารถออกไปไหนได้หญิงสาวในจินตนาการของจอร์จี้ก็ไม่สามารถช่วยจอร์จี้ได้เมื่อจอร์จี้นั้นกำลังจะไปเอาขวานมาทุบกระจกตามคำแนะนำของเพื่อนในจินตนาการแต่อะไรสักอย่างที่อยู่กับขวานนั้นก็ได้ออกมาทำให้จอร์จี้นั้นหนีขึ้นมาและในท้ายที่สุดจอร์จี้ก็ได้อยู่ในวงล้อมของเทียนและอักษรอักขระมากมายและตำราเล่มนั้นก็ปรากฏให้เห็นว่ายายของเขานั่นแหละคือคนที่จะทำร้ายเขาและภาพถัดมาก็เป็นรูปของยายที่กำลังกินเขาอย่างอร็ดอร่อยยายของเขานั้นใช้พลังจิตจับตัวของเขาเอาไว้ได้จอร์จี้ที่คิดอยู่แล้วว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ได้เอาต้นวูบีนาทาบไปบนหน้าของยายจนหน้าของยายนั้นไหม้เกรียมเลยทีเดียวนั่นก็เป็นจังหวะที่จอร์จี้นั้นสามารถหนีออกจากบ้านไปได้แต่เมื่อยายก้าวขาออกมาจากบ้านสายตาของยายนั้นก็ได้ไปเจอกับหมาป่าแห่งความตายทำให้เธอนั้นไม่กล้าออกจากบ้านไปจอร์จี้นั้นก็เริ่มตั้งสติได้เขาก็ได้ไปหาลุงจินที่บ้านแต่พอจอร์จี้ได้เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นจินกับชาลอตนั้นก็ทำหน้าไม่เชื่อในสิ่งที่จอร์จี้พูดดังนั้นลุงจินก็ได้ตัดสินใจพาจอร์จี้ไปหาแม่แต่ในระหว่างทางลุงจินก็ได้จอดรถและคว้าปืนออกมาลุงจินนั้นก็คิดว่าจอร์จี้นั้นเป็นลูกเสมอมา เขานั้นพยายามแค่ไหนที่จะไม่ทำตามที่ยายบอกจอร์จี้นั้นไม่เข้าใจหรอกว่าการรักใครสักคนหนึ่งแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้มันเป็นยังไง ทางด้านของจอร์จี้เขาก็นึกว่ายายกำลังสัญญากับลุงจินว่าจะยกแม่ให้แต่จริงๆแล้วยายสัญญาว่าจะยกฮัสเทอร์และแล้วลุงจินก็ได้ตัดสินใจกลับรถเพื่อไปที่บ้านยายทางด้านของจอร์จี้เขาก็ได้ตัดสินใจแย่งปืนแต่ก็ทำไม่สำเร็จก็เลยหนีไปในความมืด ลุงจินนั้นไม่กล้าตามไปเพราะมีหมาป่าแห่งความตายรออยู่แต่ทันใดนั้นก็มีรถขับมาพุ่งชนร่างลุงจินไปเต็มแรงและภาพก็ตัดมาที่จอร์จี้ที่เดินเข้าป่าไปเจอกับป้าจินนี่ แต่มันก็สายไปเพราะป้าจินนี่นั้นก็ได้ตายไปเสียแล้วแต่อยู่ๆโทรศัพท์ของป้าจินนี่ก็ดังขึ้นปลายสายก็เป็นแม่ของจอร์จี้เมื่อแม่ของจอร์จี้รู้ว่าเป็นจอร์จี้ เธอก็ได้สั่งให้จอร์จี้นั้นกลับบ้านเพราะตอนนี้แม่หายายไม่เจอ และทันใดนั้นแม่ของจอร์จี้ก็ได้กรีดใส่หูโทรศัพท์และปลายสายก็วางไปเมื่อจอร์จี้กลับมาถึงบ้านแม่ของเขาก็มาอยู่ในบ้าน รวมถึงยายของเขาด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วจอร์จี้นั้นก็ได้ตัดสินใจหาแม่ในชั้นใต้ดินปรากฏว่าแม่ของเขานั้นนอนสลบอยู่เมื่อจอร์จี้นั้นเข้าไปช่วยยายของเขาก็โผล่มาพอดี ทั้งสองนั้นจึงได้มีการต่อสู้กันนั่นทำให้จอร์จี้ได้รู้ว่านี่ไม่ใช่ยายของเขาแต่มันเป็นปีศาจฮัสเทอร์ต่างหาก ปีศาจนั้นต้องการเอาร่างจอร์จี้แทนปีศาจนั้นพยายามที่จะเข้ามาสิงสู่ในร่างของจอร์จี้ จอร์จี้นั้นพยายามนึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาของยายนึกถึงความน่ารักความสดใสของยายนึกถึงความรักที่ยายมีให้ และน้ำตาของจอร์จี้ก็ได้ไหลลงบนตำราทำให้ปีศาจตนนั้นก็ได้สลายหายไปและยายของเขาก็ได้นอนแน่นิ่งไป จอร์จี้นั้นเขาก็พูดขึ้นมาว่าผมรักยายมากที่สุดแต่แล้วอยู่ๆเพื่อนในจินตนาการของเขาก็พูดว่ายายก็รักหลานเช่นกัน หลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องเลวร้ายนี้ไป ตำราเล่มนั้นก็ถูกฝังไปในที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Mercy 2014 มนต์ปลุกผี เพื่อนๆคิดเหมือนแอดหรือเปล่าคะว่าต้นเวอร์บีน่านั้นคนที่เอามาให้น่าจะเป็นบาทหลวงก็เป็นได้ถ้าใครคนไหนคิดเหมือนแอดหรือแตกต่างออกไปก็ลองคุยกันผ่านคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ Vester Studio ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ